แล้ว ใช่ป่ะป้าแต่งตัวให้ลูก เดี๋ยว เนี่ย ป้าแต่งตัวให้ลูกเรียบร้อยแม่เข้าห้องน้ำ ไหนไปดูซิพี่ เดี๋ยว อ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ พี่ลุงก้าเขาติดกิฟต์เรียบร้อยแล้วเนี่ยดูสิน่ะหนุนบ้านนู้น บ้านนู้น รอถ่ายรูปเห็นไหมเนี่ย โอ้โหดู ก่อนที่แดดจะออก หยุดพาเพลิน หยุด เดี๋ยวออกรอปลาเข้าห้องน้ำก่อน ปิดประตู อ่ะปิดประตูหน่อย
เออมานี้มานี้มานี้
แม่ลืมกิฟต์แล้วพาเพลินไปดมทำไมน้อง ไปฉี่ก่อน ไป พาเพลินทำไมเป็นอะไร ทำไมมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร ฮะทำไมมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร ฮะฮะ เป็นอะไร ฮะ ไม่พอใจอะไร
เอาละ เอาละ เอาละแต่งตัวสวยเพิ่งมาสู้กันใช่ไหม เออเออทะเลาะกันแล้ว
เออเออเออ
ทำไมแย่งลูกค้ากันเหรอฮะ
ฮะ
เสร็จเสร็จจิ๋วเสร็จ จิ๋วเสร็จ
พาเพลิน
พอหยุด
หยุดคัดโอเค
โอเคไปละไปละ
โอเคคัด ไปเร็วไป
ไปไหนอะ
หยุด หยุด หยุด
เอาหาเรียกเรียกอีกอ่ะ
กระโดดลงไปไง
เออน่ะเจ็บน่ะ
ไม่ไหวก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาหาวกันใหญ่เลย อันนี้ คือแบบพยายามจะลุกขึ้นมาต้อนรับป๊าคือเหมือนจะทำตัวเข้าสู่สถานการณ์ปกติเนาะกลับบ้านแล้วแต่คือไม่ไหวดูดิพาเพลินหาวแล้วพาวิ ไอจิ๋วก็แข่งกันเลย
หิวก็หาวเลยเหรอ
เอาไม่ไหวก็นอนไปลูก
ไม่ไหวก็นอนไปก่อน
เออไปแทงตึ้งไปพาเพลินพาเพลินไม่ไหว ตาจะปิด ดูดิ หลับแล้วนั่งหลับ
ไม่ไหวก็นอนไปนอน
อ่ะนั่งหลับนั่งหลับโอ๊ยตายแล้ว โอ้ อยากจะทำหน้าที่ลูก
ดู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 ตาขาวเลยหลับเลยเหลือกตาขาวตาเหลือกตาขาวเลย
ดูนะดูนะเห็นว่าไม่ไหวแล้วนี่ พอเพลินนั่งหลับ <laughs> ตลกว่ะอะไรจิ๋ววะจิ๋วเป็นไรอะ
โอ้โห
ป๊าชักกระเดวแล้ว เป็นไรอะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนหรือคันอะไรดูลูกดิ
ง่วงนอนง่วงนอน
ดูดิคันตาอะไรเปล่า คันอะไรหรือเปล่า
ไฟเข้าตา
ดูสิ ไม่ไหว <laughs> เอ้า ทำไมหรือว่าหนวกหูเสียงแม่เหรอ หนวกหูเสียงแม่เหรอเอาผ่าปิดอะ เฮ้ยแต่พาเพลินไม่ไหวจริงเพลียไง
ดู หลับแล้วก็นอนไปสิคะ
อ่ะนอนนอนนอนจิ๋วก็นอน
ดูตาเหลือกตาเหลือกตาขาวเลย
แล้วจิ๋วทำไมอะลูก ทำไมอะเอาเลียตัวด้วยไม่สบายตัวปะวะพฤติกรรมแบบเนี้ยคันหน้าคันตาต้องแพ้อะไรแน่เลยอ่ะแม่เข้าไปอาบน้ำก่อน โอ้โห ดูจิ๋วป้าเห็นจิ๋วยัง นี่ อาซาเลย ฮะ ไหนแม่ไปดูน้องดิ เฮ้ย หมดสภาพเหรอ
ภาพเหรอ
หมดสภาพเหรอแล้วกินหนมไหมเนี่ยแม่จะให้กินหนมนะแม่ก็จะนอนแล้ว
ลุกไหวไหมเนี่ย
ลุกไหวเปล่าลุกกินหนมไหวเปล่าอ่ะพี่เพร์ลลุกค่ะ พี่เพร์ลลุก
พี่เฟิร์นรอนานแล้ว
อ่ะ พี่เพร์ลรอนานแล้วอ่ะพี่เพร์ลสวัสดีค่ะก่อน พี่เพร์ลสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีแม่ก่อน อ่ะหันษาละสวัสดีค่ะก่อน หันษาสวัสดีค่ะ <laughs> หน้าตามันๆหน่อยดิวะ ไม่ได้หยิบถุงขนมขึ้นมาลูกมีแต่เศษอ่ะจิ๋ว นี่ของน้องโอเคโอเค <coughs> พี่เพร์ลเดี๋ยวแม่เอานี่ให้ขาแม่ ลายไปหมดแล้วเจ็บด้วยนะยังแสบอยู่เลยอ่ะแล้วก็ไปหาป๊าเลยแม่ทาหน้าก่อน นอนนะแม่ปิดคอมแล้วแม่ก็จะนอนแล้วแม่เวียนหัว เข้าใจไหมคะ หันษาล่ะหันษาก็ต้องนอนเข้าใจไหมคะดึกดื่นคืนนี้หมดเวลาแล้วกลับสู่สภาพปกติ
อ๋อเนี่ยเหรอ น่ารักเจ็บชั่วโมง
นี่แท้ตีนะตบนะ
อ๋อนี่ลูกกูนี่หว่า
ไม่เอาน่ะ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  หันษา ป๋าลูกแท้เท้า
หันษา
สวยโดน